ก็โอเคนะครับกับสวัสดีมิตรรักชาวเกษตรทุกคนทุกท่านกันด้วยนะฮะ อยู่กับผมเอ็มคนเดิมอีกแล้วนะครับนะ ก็วันนี้เราก็อยู่กันในเกมที่เรารักอย่าง Anime World Tower Defense นะ ใช่ เราก็ไม่ได้มาเล่นเกมนี้ประมาณค่อนข้างที่จะนานแสนนานนะ เพราะว่าเกมมันไม่ได้อัปเดตด้วยไง เราก็เลยไม่รู้จะเล่นอะไรนะ แต่ว่าเรามาดูทีหลังเนี่ยว่ามันจะมีตัวที่ไม่ได้ EVO เล่นอยู่ ก็เลยลองมาฟาร์มดูนะ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูตัวที่มันอยู่ในเรื่องของ ริกะนะ เราก็ไม่เคยดูหรอกว่ามันคือเรื่องอะไรนะ แต่มันน่าเนี่ยไอตัวเนี้ยตัวแรกเนี่ยมันน่าจะชื่อว่ายูตะแล้วมั้งหลังจากที่ไปค้นหามานะ มันเป็นตัวระดับ miracle ด้วยนะเพราะฉะนั้นมันน่าจะเก่งนะ เดี๋ยวเราลองลงกันแล้วนะ ไหน เฮ้ย เฮ้ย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 เชโด ขอดูใหม่ ขอดูใหม่ ขอดูท่าเปิดใหม่นะ ปึ๊บ
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと。
เดี๋ยวเราลองมาดูกันว่ามันโจมตีไงนะ เป็นการพ่นเอ้ย สตันด้วย เย็ดเข้ เขาเรียกพลังหวานเจี๊ยบ อาริกะกับยูตะก็จะสานประสานมือกันนะ แล้วก็ยิงอะไรไปก็ไม่รู้นะ โอเค เดี๋ยวอัพไปลั่น ปึ๊บ ยังไม่เปลี่ยนท่านะ ปึ๊บ โอเค เปลี่ยนละ ปึ๊บ อู้ อุ้ยเท่เนี่ย ปึ๊บ ก็เป็นการ คล้ายๆเดิมแหละ เปรี้ยง เฮ้ยแต่เจ๋งว่ามีสตันด้วยอันนี้ดี อันนี้ดี เปรี้ยง ก็จะตีเป็นทรงนี้นะ ทรงเส้นนะ เขาเรียกอะไรไม่รู้ เรียกไม่ถูกเหมือนกันนะ ไป เป็นเส้นตรงแหละ ไป เปลี่ยนท่ายัง อย่างนะ โอเค โอ้ อันนี้เป็น LE Full LE อะไรอ่ะ นี่ทำอะไรอ่ะ มีพูดเลย เชี่ยโคตรเท่ ทำอะไรไม่รู้ น่าว่าอย่างเท่อะ ทำอะไรไม่รู้นะ ก็จะเป็นการพูดส้นตีนอะไรก็ไม่รู้นะ แล้วก็เหมือนจะมีวงแหวนอะไรไม่รู้ขึ้นมา ใช่เปล่าก็ไม่รู้ ไม่เคยดูอ่ะ ไม่รู้จักอ่ะ โอเค อัพต่อนะ อุ้ยแต่หูแต่สตันหมู่ด้วยไอ้เหี้ยโคตรเจ๋งเลย ปึ๊บ โอเค เต็มแล้ว ก็ stat ประมาณเท่านี้นะ ตี 100,000 ตีไม่เยอะอ่ะ เพราะว่ามันน่าจะเป็น support เฮ้ย stun air ด้วย โคตรเจ๋งเลย อ่ะ เดี๋ยวเราลองมา buff ดูแล้วกัน เดี๋ยว buff ระยะก่อน อ่ะ buff ระยะ ระยะ68เอ้ย63นะยังไม่ติด buff ติด buff ยัง โอเคติด buff เป็น74นะ โหวงใหญ่ใช้ได้เดี๋ยวลอง buff ไอ้นี่ด้วย Aqua buff damage ไป damage อยู่ที่203,000ใช่อันนี้เลเวล1นะ เลเวล1เลเวล1อุ้ยจะชอบอ่ะเอ้ยมันเท่มากเลยอ่ะเออ สวยมากเลย ปึ๊บ ชอบท่ามันอ่ะเออโคตรเท่เลย นี่ประสานมือ การโจมตีด้วยความรักสินะ <laughs> แต่ดูจากเดี๋ยวก่อนนะลองดูโมเดลนะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บกอดการหมุน แปลงร่าง นี่ เหมือนจะใส่เป็นชุดแต่งงานปะ น่าจะใช่แหละเออประมาณนั้น เขาเรียกว่า <laughs> เวทคู่รัก เราไม่เคยดูนะเราไม่รู้ว่ามันเรียกว่าท่าอะไรอะนะ ก็ สำหรับตัวมิราเคิลนะ คิดว่าดีแหละ ดีแหละแต่ว่าอาจจะยังไม่ meta นะแต่ดีส่วนตัวคิดว่าดีนะเพราะดูดิมัน stun ตัวบินด้วย stun ตัวพื้น และยังเป็นแบบ Full AOE อีกตีได้ทั้งวงด้วยโหก็ค่อนข้างเจ๋งนะแถม skill สวยมากเลยอ่ะเออ ก็ประมาณนี้นะกับ ยูตะกับริกะนะเรียกชื่อถูกหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะ ก็โอเคคลิปนี้ก็มีประมาณเท่านี้แหละมีคลิปสั้นๆก็ คลิปนี้ก็นั่นแหละมีเท่านี้แหละ ส่วนตัวก็คิดว่ามัน ก็ปั้นเอามาเล่นได้นะอาจจะไม่ได้เก่งมากแต่ว่า skill สวยก็อย่างที่บอกแหละเออ ก็โอเคคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้แหละไว้เจอกันคลิปหน้านะว่าจะเป็นตัวอะไรหรือจะเป็นเกมอะไรนะก็ คลิปนี้ก็ไว้เท่านี้แหละ บาย